สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาโดมแล้วพ่อพระเอกต้นวิมลชัย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ กินข้าวกินน้ำแล้วไปนี่
ย่างเลยเฮาก็ฟื้น
ม
นอนีแจ้งนะพี่น้อง
โอ้เขาบ่เอิ้นนอนดอกคันแจ้ง
นอนแจ้งมื้อเช้านี่ตีห้าได้ยินเสียงอันแอดมินสมหมายกวาดแก๊กๆก็แก๊กก็แก๊กลงมาเล่นน้ำเหล้าอยู่
อืม มาเล่นน้ำลาวซื่อๆนี่
มากวาด แม่นมากวาดพื้นเราแล้วแล้วล่ะเพราะว่าเราเป็นหยังคือบ่นอนนะวันมันเสียงหยัง
โอ
เสียงแก๊กก็แก๊กก็แก๊กดูมันเสียงหยังเว้ยเอ้า
้ เอาเสียงอีหยังยางก็แก๊กก็แก๊ก
โอเคโอเค
พ่อสวัสดีครับ
ดีครับ
กินข้าวแล้วบ่นี่
กินตัว
เตรียมพร้อมแล้ว
แต่พ่อพระเขา
เตรียมพร้อมแล้ว
แต่พ่อพระเขาเห็นแน่นุ่ยถือธงมาบ่
บ่บ่เห็นเราย่างมาอยู่จักเราถือมาอีหยังมาเนี่ยเบื่อโดนเติบแล้วก็ย่างมาแล้วก็เข้าห้องน้ำเอาแล้วแล้วบ่พ่อมื้อนี้สารพันอีหยังบ่อนๆมาบางหั่น
โอ้อันอันนั้น
อิหยัง
อัน TikTok
TikTok เอาคือมี
เออ เพิ่นให้ว่าเพิ่นให้อันให้ว่าท่อนหนึง
เว้าเว้าลง TikTok
เออ
พ่อนั่นบ่เว้า
เออ
เว้าสารพัน
เพิ่นเอาเสียงบ่อย
เอาไปลงล่ะนี่ก็สิว่าอันห้าล้านหกล้านวิวอีกติ
เอาข้าวเดียวแสนเลยแม่
บ่
หัวแต่ว่างแม่อุ้ยฟาดโท
โอ้ยสารพันสารพันแบบเท่ๆครับพี่น้องนะครับหืม <laughs> เออม่วนก็ร้องตัวละพ่อม่วนก็ร้องตัว เออร้องสารพันม่วนให้เอาสิพากันไปใส่สองคนนี่คือชวนกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอยู่ฮะไปกินข้าวไสบัด
ข้างหน้านั่นล่ะ
โอ้ยมาติดชวนกินแต่ข้าวแท้
อุ้ยเขาก็กิน
เบิ่งมันเพออกเพออกแล้วพุ่นน่ะ
ไป
ต้นวิมลชัย เอามันก็เฮ็ดหน้าขึ้นแนวนั้น โอ้ยสิไปกินอิหยังกันกันล่ะวะ
สิหนีป๋าได้บ่นี่บ่ได้คลิปก็สร้าง
ฮะ
สิหนีป๋า
เอาอีหยังบ่ได้คลิป
อ้ายบ่ได้คลิปก็สร้างสิหนีป๋าอ้ายแล้ว
เอาก็บ่ได้ว่าเดะล่ะ
ติ
โอ้รถมันรั่วนี่
ก็เห็นบ่มีหมู่น่ะ
หยังหยัง
รถรถรถรั่ว
ก็อยากรีวิวล้อรถ
อันนี้ก็หัวคือกัน
บ่อันนี้บ่รั่วเติมมาใหม่ใหม่หวะยางเขาก็เปลี่ยนมาพันพอสองเดือนอยู่
นี่ว่าจะว่าเปลี่ยนสีไม่บ่สีหล่อเลย
แม่นเปลี่ยนสี่เส้นเลยแหล้วยางอันนั้นมันครบสี่ปีกว่าแล้วเนาะก็เลยเปลี่ยนออกมันแตกลายง่าเบิดแล้ว
ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะว่า ยางก็ยางแตกเลยเด้ <laughs>
เราเดินทางไกลเนาะ
เป็นสีเส้นเลยเหรอ สองหมื่นกว่าบาท
เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดก็สิลงกทมแล้วเอาสิพากันไปกินหยังก็ไปเดินทาง
ไปตัว
อืม
บ่ไปน้ำติ
บ่แล้วท่าเพิ่นเพิ่นสิว่าจั่งใดนี่รอเพิ่นอยู่
มันเปลี่ยนมื้อแล้วไปมื้ออื่นยามเช้าว่าซั้น
เออ เป็น
มันเปลี่ยนมื้อแล้วมาไปกินข้าว
มื้ออื่นยามเช้าก็สิศูนย์เท่านั้นแหล้วเลื่อนนัดหมอปานนี้ ว่าสิหูสิเซาไวๆก็สิบ่เซาไวอีกที่หูก็ได้
มื้ออื่นบ่อ้ายไป
ไปไส
ไปเฮ็ดหูใหม่
มื้อนี้แหล้ว
เอามื้อนี้
นัดเขามื้อนี้เด้
เลื่อนแล้ว
เลื่อนตั่ว อั่น ทางนี้ก็นัดบ่ายสองหมอก็นัดบ่ายสองมันก็บ่ได้เวลากันฮ้อนตั่วคันแม่นหมอนัดแต่
อ้ายเฮ็ดอยู่ไสนี่จ้ะ
ฮะ
ยโสบ่เฮ็ดอยู่ไส
อยู่ขอนแก่นมื้อนั้นไปหาหมออยู่ขอนแก่นคลินิกขอนแก่น มีคนเขาเคยผ่าแล้วเขา อั่น แนะนำมาก็เลยไป
ไปเปลี่ยนแหน่หูใหม่นั่นยามเอิ้นบ่ได้ยินจักเทื่อ เออ
<laughs> มาสร้างว่า
ไปปาดทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่
เอาพี่น้อง YouTube ขาคือว่าจั่งซี้
จั่งบ่ยาก ทีแรกก็ว่าสิไปเฮ็ดหูใหม่เนาะ
ฮะ คือว่าจั่งซี้
ก็ว่าสิไปเฮ็ดหูใหม่ก็เลยเออก็ดีแล้วล่ะเวลาเอิ้นเลาบ่ค่อยได้ยินก็ไปปาดทิ้งแล้วก็เอาหูใหม่ใส่ซะ
ศูนย์แท้ไปหากินข้าว
จ้ะจ้ะ
ครับพี่น้องนะครับสำหรับบรรยากาศนะครับเวทีรถแห่แต่เมื่อคืนเนี่ยก็ยังอยู่คือเก่านะครับก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อยเพราะว่าทุกคนก็กลับบ้านพักผ่อนนะครับเหลือทีมคอนวอยมื้อนี้เพิ่นก็ยังพักผ่อนอยู่เพราะว่าเก็บเวทีหื้อเวทีนะครับก็สิมาตั้งใหม่อยู่ในโดมเฮานะครับอันนี้คือนั่งร้านนะครับพร้อมที่จะตั้งเวทีใหม่นะครับโอ้ยคันประกาศไว้ก็หันตั้งแต่วันที่สี่พุ่นก็บ่ได้ฮื้อดอกพี่น้องนะครับเพราะว่าเวทีเฮาเริ่มทยอยฮื้อตั้งแต่วันที่สามแล้วนะครับเริ่มเพราะว่าคอนวอยเพิ่นทีมงานคอนวอยเพิ่นหน่อยเนาะนะครับเพิ่นก็เลยทยอยฮื้อทยอยฮื้อทยอยเก็บตั้งแต่วันที่สาม สาม สี่นะครับไปเรื่อยๆนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าคอนวอยเฮาก็เมื่อย <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็มีอยู่ห้าหกคนเนาะพี่น้องนะครับสวัสดีอ้ายครับบรรยากาศเงียบเหงาครับพี่น้องนะครับเพราะว่ากลับบ้านพักผ่อนกันหมดแล้วบ่าวเอกก็เมื่อแล้วเนาะ
อืมกลับคนเบิดแล้ว
กินข้าวกินน้ำแล้วไป
ยังเลยเพิ่งตื่น
อ๋อ
ที่มาเก็บอันของ
โอ้นะครับอ่าทีมคนบอยครับก็นอนพักผ่อนครับพี่จุกกะนุยพี่จุกกะนุยเมื่อใดตั้งห้านก็
ฮะ
เริ่มตั้งห้านใหม่เมื่อใด
น่าจะวันมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละครับเพราะว่าวันที่เก้าเนาะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อติ โอ้
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
ไปหรือยังนี่
กำลังครับหากุญแจรถ
อย่าว่ากุญแจรถตู้เสีย
อย่างไรที่ที่ได้ขี่รถมอจักรยานหา
กุญแจรถตู้เสียเอาจอดไว้นี่ได้อยู่บ่นี่รถนี่
ใช่ผมเป็นหยังแต่ว่าแอบยังน้อยกันขอบคุณ
เอาก็สิบ่อั่นฮื้อเวทีตั้งเวทีบ่มื้อนี้ตั้งอยู่บ่
บ่บ่บ่ตั้งบ่ตั้งถ้าหาที่เขาเอารถสิบล้อเข้ามา
โอ้
คุณก็ได้แอบไว้กองเล็ก
แล้วสิไปจอดไว้หน้าห้องน้ำพู้นล่ะ
ได้เออไว้คุณก็ได้
จั่งบ่เกะกะ แต่ว่าก็บ่อยากตากแดดปานใดนะกอมัน
ไปไว้เขากองเล็กนะครับถ้าเตะบอลมาเนี่ยดีที่สุดน่ะเขากองเล็กน่ะ
มิ ไสอะ
นั่นน่ะ
มีเตะบอลพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
ตีอยู่มือนี่แหละคันว่าง
บ่
เมียนมากเลย
โอ้ข้อยสิมาเตะทันบ่ซั้น
ปาถามพระเอกต้นแต่เรานำหมดจะว่าจะได้นำกับนักดนตรีอ่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าจั่งสิมาเตะ
เมียน
อืมให้แล้วเวียกมื้อนี้ซะก่อน
เอียง
รถเต็มบ่นี่รถตู้น่ะผู้ใดเนี่ย
ปราโมทวรชัยผมบอด
อ๋อ
บอแหลม
โอเคโอเคเอารถหาหม้องจอดก่อนซั้น
จอดในโฮมนี่นะจอดนี่นะจอดในโฮมแล้ว
เพิ่นสิเตะบอลมื้อแลงพะนะเอารถเข้าหลบลมก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิได้เดินทางไปชุมแพครับนะครับส่วนทางด้านนี้ครับนะครับเบิ่งความพร้อมมีผู้ใดไปแน่นอนะครับไปไสเบิดน้อคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเด้อมาเด้อ
เฮ็ดหยังน้อ
เราห่อนก็ทำไม่บ้าง
แจ่วฮ้อนป๊าดมาเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเบิ่งแหน่
มีอันนี้ด้วยนะคะเอาวะ
อิหยังอะ
ปลาปลาสวายปลาบึก
ปลาสวายอ๋อ
ปลาเนื้ออ่อน นี่
ในวัน
พี่แกวิ่งเขาหรอบ่
กินแล้วครับผมกินแล้วครับ
ไม่อยากกินข้าวแรงโอ้ได้ยินข้าวเธอ
กินแล้วครับไปไสล่ะทีมงานเพิ่น
ลูกพูดน่ะ
ทางหน้าบ่
หากุญแจอยู่ไม่หาใจคนนี้
<laughs> พู้นน่ะสวัสดีป๋ามดครับสวัสดีน้องโทนครับ
สวัสดีครับ
เราเนี่ย
สุสรี
สวัสดีใน
เนี่ย
กลับยัง
จุระ
เห็น
ครับ
ก็เราครอบครัวเดียวกันนะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ผู้ที่จะไป cover ก็ห่วงอนาคตตัวเองหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> เนี่ยผู้ที่ไปร้อง cover ห่วงอนาคตตัวเองหน่อย
ทำไมครับ
ถ้าร้องดีกับต้นฉบับมันก็ต้องห่วงอนาคตตัวเองหน่อยนะ
โอ้ยอย่างผมยัง
อ่าไอ้สวัสดีครับผม
ยัง โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
บรชัยสอนศิลป์
มาได้จ้ะ
เกมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นะเกม
ครับ
จิ้มจุ่มตะเสาเลยครับ
ต้องห่วงนะ
โอ้เสาว่าสัตว์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ่ายสองเราตะเสา
ไปแล้วไปแล้ว
นี่มานานยัง
ลงมือลงเวียนลงเวลา
สักพักแล้วครับ
สามแล้ว
สักพักแล้ว
สีแรงเลยดิลูก
เจอแล้วใช่ไหมนี่
ลูกก็ตื่นจากลูกเต่าเหรอวะ
หากุญแจครับพี่น้อง
กุญแจเสียสิได้ไปบ่
หากุญแจบ่พอ
แม่นบ่
ล่ะมื้อนี้
สิได้ไป
พอแล้วพอแล้วไป
พอแล้วบ่
เลิกบ่ดีแม่น
ฮะ
แม่นเขมบ่หือ
อันใดก็
เลิกบ่ดีหากุญแจบ่พอคนรอสิไปขึ้น
เลิกไม่ดีไม่เป็นไร เริ่มดีก็พอ
อันคนรอสิไปขึ้นนะ
นี่แหละทุกอย่างมีอุปสรรคเราจะก้าวผ่านอุปสรรคไปให้ได้
ถ้ามีอุปสรรคแล้วมันสิดังระเบิดเลยเด้บัด
โอ้ยสาธุ
เออ
<laughs> ดัง สาธุสาธุครับ
ทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรค
ไปถึงเวลาแดดร่มลมตกพอดี
บริชัยไปรถตู้ใช่ไหมนี่
ครับไปน้ำเพิ่นเนี่ย
แม่นบ่ เสียรถไปเองบ่เนาะ
ฮะผมมันอยากนอนไปนอนไปน้ำทาง
อืม
ไอ้บ่ได้ไปน้ำพร้อมกันบ่เนี่ย
ก็สิไปนำกันล่ะ แต่ว่าก็คือขับรถไปก็สิไปนำกันกับเพิ่น
เบิดเลยคลิปผมเมื่อกี้นี่
บ่ได้จ้อย
บ่ได้ซัก
<laughs> แบตเบิด
โทรศัพท์พี่น้องอยู่ซื่อก็ดับเอาเองครับ
โอ้ นั่นแหละ Galaxy ขึ้นรถเลยครับ ขึ้นรถเลยครับ โอเคครับ
เจอแล้ว
ไปกันเลยครับผม
ค่ะโชคดีโชคดีโชคั
คร บ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ปังเด้อ
ครับ ครับ
โก้บ่แม่นเด็ก
อันนี้พ่อแหลมครับนะครับ เตรียมตัวเดินทางครับพี่น้อง
วัดไป
ไปอยู่ครับ รถตู้นะครับ ไปเอาของก่อนพี่น้องนะครับ ไปน้ำเพิ่นนี่แหละนะครับ ไปกับบอสนี่ดีกว่าครับผม ไปเอากระเป๋ากันครับนะครับ ครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะนะครับ ก่อนเดินทางเนาะนะครับก็มาเล่นโดมก่อนเดินทางนะครับพอดีเมื่อกี้กุญแจรถเพิ่นเสียเพิ่นหากุญแจรถอยู่นะครับแล้วก็สิได้ไปชุมแพกันครับนะครับ ไปของอัดนะครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องในกันแล้วกันพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เขมในกันแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพบกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ